ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊เอี้ยงชาแนลหลักกะแหล่พัด115ครับพี่น้อง นำพาแฟนคลับแฟนช่องมาตามตัวเลขแนวทาง ของ คนนอนนาครับพี่น้อง FC ทุกท่าน รูปแบบแนวทางเซียนนอนนาครับพี่น้องเป็นเลขผีพุ่ม เลขผีพุ่มบอกครับพี่น้อง FC ทุกท่านงวดที่ผ่านมาบอก90เรามาบอกคนบ้านป่านพี่น้อง FC แล้วก็ถือกันบ้านบ้าน วันนี้มานำหอดบ้านหอดซองครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพราะว่าหยอดโค้งสุดท้าย รูปแบบแนวทางวันนี้ ได้มาจะจองวัดไปได้พี่น้อง แต่ว่าแต่บ่มีท่านมีเวลาเขามาหาเพิ่นนะพี่น้อง FC แอดเองเดี๋ยวลงแจ้ หน้าเพจไว้ถึงจะช่วงชุดต่องวดนะพี่น้อง FC ทุกท่านแต่ว่าวันนี้ ทาง YouTube มาหยอดใส่โค้งสุดท้ายครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ไปฟังเพิ่นเว้าเพิ่นจาพี่น้อง FC ทุกท่านว่ารูปแบบแนวทางของเพิ่นเลขผีนา มาบอกพี่น้อง FC ทุกท่าน3 งวดเลยเด้อพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านไปบอกไปจาครับ เซียนนอนนาครับ
มันสิเป็นด้ามออกมานะ
นี่ว่ากล้องยาสูบ
เออ
พี่น้อง FC ของโบราณพี่น้อง ของโบราณเจ๊สมัยใดเป็นกล้องยาสูบดิโอ้ที่ว่าอันข้างล่างมันเป็นจุกลงไปข้างล่างกันวะ
มันจะเป็นด้ามออกมาเนี่ยนะ
เออ
ด้ามออกมาแล้วเขาใส่สูบแบบนี้
ได้มาจากหน้า
เอ้ยมันก็ได้นี่
บ่ธรรมดาพี่น้อง FC ทุกท่าน หน้าแสดงว่าของเก่าโบราณหลาย
หลายเอาบ่ได้
ต้องไปขอเขา
พอได้พอได้
ขอได้จังค่อยได้เพิ่นให้จังค่อยเอา
เออ
จังซี่นะแม่นบ่
แม่น
เพิ่นให้จังค่อยเอา วันนี้อัน งวดแล้วมาบอกจังหวัดแล้ว
งวดที่แล้วได้09บอกเต็มๆเลยเด้
เออ
ว่า ซื้อเลขยังไง แต่เบิ่งดูออกจะได้ โอ้ยมันแม่นพุ่นมันออก09พุ่นน่ะเด้เดี๋ยวไปเบิ่งแม่นอีหลี
เออ มันเป็นลักษณะคนคือคนบ่
คือเป็นคนเฮานี่แหละ
คือคนเฮานี่ล่ะ
เออเป็นคนธรรมดาแหละเคยเห็นกันพร้อมหลายเที่ยพร้อม สินำข่อยตลอด ข่อยไปอยู่กลางทุ่งก็นำไปอยู่โคกก็นำข่อยไปอยู่ไสก็นำนะ คือเคยได้อยู่ได้กินนำข่อย
หน้านี่อยู่แถวติดกับดงน้ำตาล
อยู่หลวงตาเจ้าข่อยไปอยู่ฝั่งโคก
เออเออ เวลาไปนอนหน้านี่สิมาเลย
มาโลด ใส่เก่งหัวหูดคนโบราณ
เออเออ
แล้ว เป็นเกือบบ่ใส่เอิ้นเสือบ่ใส่
เสือบ่ใส่
บ่ใส่เสือดอก
บ่ใส่เสือเสือ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายติ เคยได้เคยกินนำกันน่ะติ เอาไงบ้างยามเวลาอยากกินข้าวเจ้าก็เอิ้น
เอิ้นก็ยามได้เหล้ามาสิเอ้านี่เด้อ ยอดเด้อ ข้างเทียก็ถือข้างเทียก็บ่ถือ มีงวดหนึ่งได้สามตัวเต็มเลย
ปาด
ตรงเป๊ะบ่มีกลับบ่มีกล่องเลย
เออ
โอ้ยแบบว่านั้นดำหน้าบ่มีเงินจ่ายบ่มีเงินซื้อ
เออ
สิเอาเงินจ้างคนดำหน้าน่ะไล่ไว้น่ะ
เออ
พลาดไปซื่อ
เอาง่ายๆว่าเพิ่นมาบอกเพิ่นฮู้ว่าเจ้าบ่มีเงินสิจ้างคนดำนาเพิ่นก็เลยมาบอกออกสามตัวเลยติ
บอกสามตัวเต็มเลย ว่ามีอย่าง653เลย เสียดายเท่ามือนี่
อืม
แม่น653เลยวันออกเออที่ว่าได้สามตัวเต็ม
อืมแต่สามตัวเต็มๆเราออก765
เออ
มันนี่ลักษณะงวดนี้งวดวันหันนี่มาจังได
งวดสิฮอดนี่
บ่งวด90มาหันน่ะ
ฝันว่าได้ซื้อเลขนั่นแหละ
เออ
ซื้อเลขตรวจเบิ่งเลขก็น่ามาถึกว่ะแต่เบิ่งเลขอันผู้เก่าแล้วมาเบิ่งนำน่ะ
เออเออ
โอ้ยจ้างบ่ถึกกันเด้พุ่นตัวมันออกกันเด้
ไอ้ยา
อันไปเปิดเบิ่ง09
ไอ้ยา
เต็มๆเนาะ
งวดนี้ดิ
งวดนี้ฝันที่แรกเนี่ยได้4ได้39
เออ
แม่นบ่ล่ะเดี๋ยวเขาเด้อ
เอาง่ายๆว่า เวลาเขาคุยกันเนี่ย คุยคือเขาคุยนำคนนี่แม่นบ่
เออเว้าแห่งบ่เว้าหลายนะ
อืมเราเป็นคนบ่เว้าหลาย
บ่หยอกบ่หยังนะทางเที่ยกันบ่หยอกอยู่ดึงขาดึงแข้งเล่นอยู่
เออ อืม
กันคนย่านก็อยู่บ่ได้พุ่น
โอ้ถ้าไปนอนน้ำย่านนอนหน้าย่ำไหนนี่ฝันเลย
สิมาหาประจำเพราะคนมักกินเหล้าก็ดิเอาเหล้าไปจอกให้ทางเที่ยก็อย่าสูบไปพันให้นี่นะ
โอ้ ไปนี่เอาง่ายๆว่าคนเคยให้กันจริงแล้วเรามาบอกเลข
ให้ดูความเด้
ฮะ
ให้ถือดูความ
อืม
แต่ว่าบ่ถือเผาคนมึงถิ่มมื้อนี้
ไอ้ยา
ก็บ่กล้าเฮ็ดหรอกว่า
เออแต่ว่าหากว่าไปสั่นละเจ้
เออเว้าไปซั่น
งวดแรกให้แสดงว่าหลายสามตัวก็แตกมาแล้ว
แตกบ่เบิด
ถ้าใช่ถือแล้ววันยังไงมาว่าจะว่าบัดนี้งวดที่ผ่านมา90เจ็ด
09ของหั่น
อืมงวดนี้
งวดนี้อัน
ช่วงต้องงวด
อืม
ฟันเรื่องใดก่อน
ได้39พอดีคือได้สองใส่บ่เบิ่งได้ตัวใดเลขคนผู้เก่าล่ะเออผีผู้เก่าล่ะ
อืม
โอ้ยจ้างบ่แม่นพุ่นหั่นเด้ไปเปิดเบิ่งมัน49
เปิดเรื่องมัน49ดิ
โอ้ยมันก็ใกล้ๆกันเกินเว้าแล้วก็บ่อยู่นำได้หนีเลย
โอ้เจ้าในเรื่องความฝันเนี่ยเจ้าไปซื้อแล้ว93
บ่ได้เลขมาแล้ว93
อืม
เขาเลยมาถามว่าได้เลขตัวใด
อืม
โอ้ยได้39โอ้ยจ้างก็บ่แม่นพุ่นเห็นแม่นนั่นเด้
อืม
ไปเปิดเบิ่งมัน49
อืม
เอาดอกเอามันก็ใกล้ๆกันตัวดอก
49 39
ว่าขึ้นมาวันนึงโอ้ยข่อยบอกยายเอียงไปซื้อบ่09ข่อยนี่
อืม
ข่อยนอนเฮ็ดย่างไปหาร้านมื้อเจ้าอยู่ร้านมื้อเจ้าปิด
เอาไงว่าทุกงวดต้องหันบอกเบิดบาทผู้ใดถามก็บอก
อืม
งวดนี้ก็เลย อยากลงไปในแนวทางสิพี่น้อง FC ทุกท่านสิมีสองตัวขอรอหน่อย
งวดนี้เขามาให้สองตัวก็รอดิ บ่ให้งวดที่แล้วแฮงบอกตัวเดียว
อืม เอ้า
09 ตัวเดียวเลย บ่เตะบ่ติ่งเลย
โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน
พอดีมาให้เลขแล้วบ่มาหาอีกเด้
ฮะ
พอดีมาบอกเลขบ่มาหาอีกเด้
บอกแล้วว่ามาเลย
เออเจ้ยเลย
แสดงว่าเลขเขาแล้ว
อันงวดนี้กัน
อืม
พอดีมาบอกเลขเลยหายไปเลยแม่นไปนอนกับมิตร
อืม
แต่มาหยอกอยู่มาหยอกนั่นนิดๆหน่อยๆก็ไป ไม่ค่อยเป็นคนบ่ย้าน
อื
ย้านผีย้านสาง
ม เอาง่ายๆของโบราณก็หลายเนาะ
โอ้หลาย
ครับ ครับถ้าเขาไปขอเอาเพิ่นจังให้
อืม
เอาง่ายๆว่าเพิ่นสิให้จังได้ เพิ่นบ่ให้ก็บ่ได้เฮ็ดจังไดก็บ่ได้แม่นบ่ของแนวนี้พี่น้อง
แม่น
FC ทุกท่านเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทาง
อืม
แต่สิมีสองตัวขอหลอเท่านั้น
อืม
แม่นบ่
แม่น
งวดนี้ถ้าแตกพี่น้อง FC ทุกท่านงวดหน้า พลาดไม่ได้พี่น้อง FC ทุกท่าน เลขตัวเดียวขอหลอคือ49กับ39 39นี่เพิ่นว่าบ่แม่น
เออ49แม่น
โอ้ เอาพี่น้อง FC ทุกท่านขอบคุณขอบคุณ
เพิ่นมาขอเบิ่งเบิ่งน่ะแต่เบิ่งเลขได้มาน่ะเด้ มันคืองวดที่แล้วล่ะ
อืม
งวดที่แล้วมาขอจดไป ซื้อเลขมาตัวนี้โอ้ยจ้างบ่แม่นนะเด้
อืม
คุณมันออก09ซื้อเลขอันได้เลขตัวใดแล้วเนี่ย ได้เบิ่งด้วยเนี่ย39อุ้ยจ้อยบ่แม่นหั่นเด้
อืม
ลักษณะเดียวกันหั่นนะ
อ๋อ
คุณหั่นเด้49
โอ้ อ่ะขอบคุณขอบคุณเส้นหน้าครับพี่น้องเยี่ยมทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ อ่ะสวัสดีไม่ใช่ครับรูปแบบแนวทางของเส้นหน้าครับพี่น้องเยี่ยมทุกท่านงวดนี้ เป็นงวดแรกของทั้งชิกแมนที่ได้มาถ่ายทำครับพี่น้อง FC ทุกท่านแต่ว่าเราห่างดังเบิดบ้าน เอาไงบ้านนี้เป็นคนดังเลยกันเรากันเพราะว่าเขาไม่นี่ก็สามตัวเคยแตกงวดว่าหัน90บอกเบิดบ้านพี่น้อง F09บอกบนบ้าน งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC วันนี้เม็ดเดียวแข็งๆตอนแรกเพิ่นพูดในความฝันเนี่ยคือว่าเพิ่นถามกันซื้อเลขตัวใด ทางเส้นนอนหน้าบอกว่าซื้อเลข39จ้างกับบ่ถือแล้วว่า49จังค่อยแม่น ภูมิหน้ามาบอกพี่น้อง FC ทุกท่านที่ให้ที่หน้าเพิ่นผู้เพิ่นเคยได้กินได้อยากนำกันว่าไงว่าเพิ่นนี่เวลาไปนอนหน้า ก็หาข้าวหาน้ำแล้วก็จุดธูปให้กันกินเนี่ยนะพี่น้อง FC ทุกท่านฝากไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เพื่อโชคเพื่อหมาน ในงวดวันที่1มิถุนายน 2567 เซียนนอนนาเป็นแนวทาง ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลาง การตัดสินใจขึ้นอยู่นำเอฟซี มักรูปแบบนำเซียนนอนนา สิมีสองตัวโคโลตั้งแต่พี่น้องเอฟซีทุกท่าน ตามหลักเพิ่นจะบอกว่านี่แหละ 49 39 นี่แหละพี่น้องเอฟซีทุกท่านเนาะ อ่ะ ที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ สวัสดีมากครับ